แอนนาเล่ากระติกลั่นทำไมตายแล้วยังต้องทิ้งปัญหาไว้ให้ วันที่ 3 มีนาคม 65 แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาเปิดเผยผ่านรายการถกไม่เถียง ถึงการจากไปของเพื่อนสนิทว่าไม่เชื่อเลยเรื่องที่แตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ ตอนแรกมีหลายคนมาเตือนบอกให้ระวังคนกลุ่มนี้ เพราะเขามีเส้นสายกว้างขวาง เราก็ระวังตัวนะ แต่เราไม่กลัวเพราะเพื่อนตายทั้งคนพวกเขาก็ไม่เคยติดต่อมาหาเราเลย มีแต่โทรคุยกับกระติกตอนที่ไปนิติเวช ตอนนี้เราสงสัยแค่ว่าทำไมกระติกไม่พูดความจริงเท่านั้นเอง เราเชื่อว่าที่เขาเล่ามา มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด วันที่ไปนิติเวชกระติกไปถึงก่อนแอนนา แต่ไม่เข้าไปดูร่างของแตงโม ไม่รู้ว่าไปรอทำไม วันนี้ก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่พูดความจริง แอนนาบอกให้กระติกสาบาน แต่กระติกบอกว่าทำไมต้องสาบานให้เธอสบายใจ แถมกระติกก็ยังพูดอีกว่าเขาก็โกรธเหมือนกันนะ ทำไมแตงโมจะตายทั้งทีต้องทิ้งปัญหาไว้ให้ด้วย ด้วยแอนนาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยพูดที่ไหน แต่วันนั้นมีหลายคนที่อยู่แถวนั้นก็ได้ยินเหมือนกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ